ครับผมสวัสดีครับคนมาทุ่งกับปองพากินพาเที่ยวครับ สวัสดีตอน เช้าๆนะครับ ตอนนี้ปองอยู่ที่ สวนนะครับ วันนี้ครับปองก็จะมาเก็บผักที่ทุกคนเคยกินกันแน่นอนนะครับ ก็คือผักพ่อค้าตีเมียนะครับเดี๋ยวปองจะให้ดูครับว่าต้นมันเป็นอย่างไรเนาะครับมาดูครับนี่ครับ นี่ต้นลักษณะต้นเนาะพ่อค้าตีเมียนะครับ วิธีเก็บนะครับเราก็คือ เด็ดเลยเนาะนี่ครับนี่ นี่ก็มีครับนี่ครับเด็ดเลยนี่ครับ จะต้องดูครับ นี่ครับผัก พ่อค้าตีเมียครับ ผมก็เก็บใส่ถุงแซวๆนะครับก็ได้เตรียมมาครับถุงแซวๆต้องดูด้านในครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับมีเจ็ดหลายต้นครับ นี่ครับให้ดูครับ มีเยอะแยะครับดูครับนี่ มีเจ็ดหลายต้นกัน กำลังพุดออกดินมาก็มี นี่ต้นก็สูงขึ้นแล้วครับใหญ่ละ นี่ ดูครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บเนาะครับ วันนี้ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าปองไม่ได้เอา ครับ ไม้กันสั่นมาครับ นี่ใช้มือกำกล้องเอา นี่ครับ เป็นพืชนะครับเป็นผักที่อยู่ในป่านะครับในสวนนะครับ ขับไปต่อครับเนาะ ก็ก้อยลงครับเพราะว่ามันเป็นเนินเนาะ ครับชันลงเลย เดี๋ยวปองจะให้ดูครับนี่ ครับ ในป่านะครับเนาะอุดมสมบูรณ์ครับ มีดอกไม้เนาะครับนี่ครับดอกไม้นะครับ แล้วก็มีสัตว์เนาะ ครับมาตอมกินเกสรครับ ดูครับ สวยงามมากเลยเนาะ ครับ ครับถ้าใครชอบแนวนี้นะครับเนาะแนวเดินป่าครับแนวนี้แบบนี้นะครับ ชอบก็ก็ก็อย่าลืมกดติดตามนะก็ได้เนาะถ้าชอบถ้าบ่ชอบก็ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ แต่ขอมาดูกันเยอะๆนะครับให้กำลังใจกันเนาะ ครับ ดูครับ มีต่อไม้เก่าเนาะ เวลามาเดินป่านะครับก็มาเก็บผักอย่างเดียวพอ มาต้องมาตัดไม้ทำลายป่าครับมาต้องเผาครับ เอาเผานะครับมันก็จะ ทำลายธรรมชาติเนาะครับสัตว์ป่าก็อยู่บ่ได้ครับ หันแปลกๆครับไม่ใบอย่างมากล้าจับ ใบใหญ่ๆนะ กลัวเป็นว่านช้างร้องครับ ลักษณะนะครับ ถ้าเป็นใบใหญ่ๆแบบแบบนี้ครับอย่าจับเลย นะ อย่าไปยุ่งมันเลย กลัวครับ ถ้าเป็นใบเล็กๆนี่จะมันเป็นยัง มีต้นกล้วยด้วย ต้นกล้วยป่า นี่ก็เป็นโขดหินนะครับ เป็นโขดหิน ที่นี่อาจจะเป็นลำธารเนาะ ลำธารมาก่อน ครับ ลองดูครับว่ามันคงอาจจะลึก ครับ น้ำอาจจะเต็มบนนี้ครับ สมัย สมัยก่อนนะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้ง น้ำอาจจะแห้งไปครับ ก็ก้อยเดินครับมันเป็นโขดหินครับ แม่ก็หายแซบ แม่ไปอยู่ในหมู่ ซอผักซอไม้ครับ เดินป่าม่วน อ่า เจอแล้วครับเนี่ยครับ ผักกาตีเมียเนาะ นี่ครับ นี่ มีเยอะแยะเลยนี่ แม่นนะ นี่ ปอกาตีเมียเนาะ ครับแม่ ครับ นะครับ นี่ก็แม่นครับนี่ครับ ปอกาตีเมียเนาะ ไปครับ แม่ แม่เอิญแล้วครับ ชุบ อุ้ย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  แต่เต้า เต้าในครับ ก็คือล้มละลายเอง แม่เอิญแล้วครับ เดี๋ยวไป ไปหาแม่กันเด้อ ไม่เอาปลาครับ แต่งตัวเซอร์ครับ นี่ เตียวปุดหัวเข่าเลย นี่ ใส่เตียวปุดหัวเข่าครับ ไม่เอาปลาครับ เฮ้ ใส่เกือบแตะเลย ตีนไม่ล้างเลย นี่ เท่ครับ เนี่ยปลา ใส่เสื้อแดงนะ แถบขาวครับ ใส่เตียวปุ๊ดหัวเข่าครับ ใส่กระแตะครับ คนบ้าชัดๆ ว่าของตัวเก่านะ <laughs> ไปครับ ไป ละ หนามคมครับ วักผม เหมือนเดินป่ามันจะเหมือนเดินแห้งครับ เวลาปวดฉี่เนาะให้เหี่ยวครับ เหี่ยวรถจุ่มปวกแม่งเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย จุ่มปวกเนี่ย เหี่ยวรถแม่งเลยไม่ต้องกลัว เอาสูตรหมอปลามาใช้ ครับมาเจอครับนะ แม่เฒ่าลืมผัวครับ ผักผักแม่เฒ่าลืมผัว ลักษณะต้นมันจะ เป็นแบบนี้นะครับ เนาะ เด็ดเลย อืม นี่ครับ ดูครับ ผักแม่เฒ่าลืมผัวเนาะ อย่าลืมไปอย่างแม่แม่เฒ่าละ น่าจะเป็นสาวดีกว่าลืมผัวนะมันเป็นแม่เฒ่าลืมผัวไม่ใจละ แม่เฒ่าขางผัวก็ พักเดี๋ยวปล่อยตั้งชื่อพักใหม่ครับพักแม่เฒ่าขางผัวครับ ถ้าเป็นสาวๆนี่สาว ครับไม่สาวลืมผัวนี่เออเขาถ่ายอันนี้พักแม่เฒ่าลืมผัวไม่ใช่ละ ครับดูครับนะผักพ่อค้าตีเมียครับนะครับ ดูเด็ดเลยเนาะนะครับ มีครับ เป็นต้นเลยเนาะนะครับ เหมาะๆครับ สดๆเลยเนาะเหมาะๆครับ หมุนครับ ชมธรรมชาติป่าไม้ ปองดูครับครับนี่ก็คือหอยตุนเนาะ ครับหอยตุนขุดครับ นะครับ นี่ครับ มันขุด เจาะ รูในดินครับ หอยตุนครับ ตัวทำลายเนาะ รากไม้ครับนี่ครับ กินหากไม้ครับนี่ครับพอมันเอาดินขึ้นมาครับ รถก็มีปุ้นเนาะ ครับรถ รถก็จอดปุ้น ครับผม ก็ได้ลาปิดปิดคลิปแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราบรรทุ่งกับป๋องพากินพาเที่ยวครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ